อย่า
อย่ายืนน้องจินครับอย่ายืนเฉยไปหยิบก่อน แล้วเดินไล่เลยครับไล่เลยนะฮะ
ได้บ้างยังพี่จินได้บ้างยัง
โอเค
มี
เราส่งไปหลายรอบแล้วเราส่งไปหลายรอบแล้ว
ตอนนี้เนี่ยสูงแล้วนะฮะ
ฝากด้วยนะครับอันนี้ AF รุ่นใหญ่นะฮะ
โอ้โห พูดขนาดนี้เนี่ย
ครับผมโอ้เอาแล้วพี่มิวไม่เอาแซกอะไรมาเหรอ
อ๋อเอามาฮะเอามาฮะ
เป่าไปยัง
มันหลบอยู่
เก็บได้ยังไงเก็บได้ยังไง
ได้
ที่นี่ชอบลืมเป่าแซก
ยังไงก่อนที่จะร้องเนี่ยขอฝากผลงานวีวิดไว้
เพลงอะไรครับ นะ
อ้อมอกอ้อมใจทุกท่านเลยครับพรุ่งนี้
You ก็ไม่ได้คิด
วีวิดวีวิด
อ๋อ
ไม่ใช่วีวิดนะครับ
อ๋อ
VIVID
น่า
ออกเป็นวงเลยพี่จีน ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปล่อยเพลง
เป็นวงร็อกขนาดแท้ที่ทำโดยน้องตีขึ้นมาเลยนะปลุกปั้นหมายมั่นปั้นมือมาเป็นเพลงแนวร็อกเหมือนเดิม
เป็นแนวร็อกป๊อปร็อกแต่ว่าก็ มีโอกาสได้แต่งเองทำเพลงกันเองด้วย
อ๋อ อยู่ใน F4 ออกจากบ้านมา3 ปีมาทำเพลงได้แล้วอะ ออกจากบ้านมา7 ปี
แล้วเราอะแล้วเรา
ทำอะไรได้บ้างวะพี่
เนี่ยแหละเราก็ทำได้แต่อย่างนี้
อ๋อโอเค ให้น้องก็โปรโมทไปดิ
ครับผมเชิญครับ
นี่เพลงอะไร
ช่วยผมร้องแล้วกันพอดีนึกถึงไอดอลผมคนหนึ่ง พี่เสกโลโซแล้วกัน
มา
โอ้ขอบคุณมากโอ้แบงค์พันเลยขอบคุณมากนะ
ขอบคุณเหมือนกันนะคะ
ช่วยปรบมือได้นะ
ต้องเข้าจังหวะให้แกก่อน
เธอ อยู่เคียงข้างฉัน อย่างนี้ทุกคืนวัน อย่างนี้ตลอดไป บอกคำว่ารักสักนิดให้ฉันรู้ กระซิบข้างหู ให้หวานแทบขาดใจ แค่บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ ที่อยู่เคียงข้างชั่วนิดนิรันดร์ร่วมสร้างฟ้า กับฉัน อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ มันสุขจนล้นเต็มใจล้นปรี เมื่อมีเธอเดินร่วมทาง และคำว่ารักที่เธอให้มา ฉันสัญญาจะดูแล อย่างดี ตราบใดชีวิตผู้ชายคนนี้นั้นยังคงอยู่ ใจดวงน้อยดวงนี้ของฉันไว้ ให้ลึกสุดใจ เก็บไว้ให้แสนนาน อาจจะไม่ คุณค่าเลิศเลอและฉันจะให้เธอ คนเดียวเท่านั้น แค่บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ จะอยู่เคียงข้างชั่วนิรันดร์ร่วมสร้างฝัน กับฉัน อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ มันสุขจะล้นเต็มใจล้นปรี มันมีเธอเดินร่วมทาง และคำว่ารักที่เธอให้มา ฉันสัญญาจะดูแลอย่างดี ตราบที่ชีวิตผู้ชายคนนี้นั้นยังคงอยู่ ฉันรักเธอ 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชอบท่าพี่คนนี้เขาจริงๆเขาจะต้องกรี๊ดแล้วก็เดิน น่ารักมากขอบคุณตีมากเลยครับ
โอ้ขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับยินดีขอบคุณครับ
อัลบั้มอะไรนะฝากไว้อีกที
ยังไม่เป็นอัลบั้มครับแต่ว่าชื่อวงนะชื่อวง Vivid นะครับ VIVID นะครับก็จะเปิดซิงเกิลใหม่ครั้งแรกเลยให้ทุกคนได้ฟังกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ที่คลื่นซีนะครับว่างๆลองเปิดฟังดูครับผม
ขอให้ลุงติดชาร์ตอันดับหนึ่งแล้วซิงเกิลต่อๆไปมากันเป็นตับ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 อย่างนี้เลย
ตับตับ
ร้องไม่ได้ด้วย
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ครับผม
ขอบคุณมากครับต
ขอบคุณพี่ทุกคนขอบคุณีมากขอบคุณทุกคนที่บริจาคครับผมขอบคุณครับ
เอากีตาร์คืนด้วย ขอบคุณครับเฮ้ยแหมยังจะมุกก่อนกลับเดี๋ยวเหอะ ขอเสียงปรบมือให้ตีหน่อยค่ะ
ครับครับขอบคุณตีมากนะครับ เดี๋ยวใครเดินผ่านไปผ่านมาผมจับคล้องหมดเลยนะ
เหมือนกันแหละอย่าฟ้องเรานะ ขอบคุณครับตีขอบคุณมากเลยเนี่ยนะ